อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ จันทร์ถึงศุกร์ บันทึกนะครับ ทีนี้จันทร์ถึงศุกร์เวลา8โมงให้มันทำอะไรให้มันปิดนะครับนี่ก็เลื่อนสถานะเป็นปิดแล้วก็บันทึกแล้วก็บันทึกไปอีกทีหนึ่ง ปุ๊บนี่เห็นไหมมันก็จะมี2เงื่อนไขแล้วทีนี้ต่อจากคลิปก่อนหน้านะครับเราได้เชื่อมต่อเจ้า Sonoff เข้ากับมือถือเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันในการสลับไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้สำหรับคนที่ใช้หม้อมิเตอร์ TOU นะครับมีมิเตอร์2ลูกว่างั้นลูกหนึ่งเป็น TOU ลูกหนึ่งนะครับเป็นหม้อธรรมดาเราจะมาตั้งลูปการทำงานนะครับ คร่าวๆก่อนนะครับให้เราไปตรงนี้นะครับตารางเวลาปุ๊บนี่ครับให้เรากดคำว่าเพิ่มนี่ทีนี้นะครับสมมุติว่าหม้อ TOU ใช่ไหมผมจำคร่าวๆไม่ได้นะสมมุติว่าผมจะตั้งให้มันทำงานที่ประมาณ4ทุ่ม4ทุ่มมันเขียนไว้22ชั่วโมงนะครับ4ทุ่มตรงนะครับ4ทุ่มตรงปึ๊บนี่ 22:00 นนะครับ ตรงนี้ทำซ้ำนะครับ มันมือมันบังโทษทีนะครับนี่ตรงนี้เขียนว่าทำซ้ำนะครับ เดิมทีมันอยู่ครั้งเดียวเราจะตั้งใหม่นะครับเห็นไหมมันสามารถตั้งวันที่ได้นะครับผมจะยกตัวอย่างเป็นวันจันทร์นะครับอังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับบันทึกไปนะจันทร์ถึงศุกร์เวลา 22:00 นจะตั้งให้มันทำอะไรตั้งให้มันเปิดนะครับนี่ตรงนี้มันก็จะเลือกได้2อย่างนะครับตั้งให้เปิดหรือตั้งให้ปิดนะครับตั้งให้เปิดก็คือว่ามันจะสลับมาฝั่ง A เราก็ยกตัวอย่างว่าเอาหม้อ TOU ไว้ฝั่ง A นะครับเมื่อเราเขียนคำสั่งให้มันเปิด เวลา4ทุ่มเนี่ยมันก็จะสลับมาฝั่ง A โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับเดี๋ยวลองสมมุตินี่ตั้งไว้เปิดนะแล้วก็บันทึก แล้วก็กดบันทึกไปอีกทีหนึ่งปุ๊บนี่เห็นไหม ค่ามันก็จะจำไว้แบบนี้นะครับไม่ว่าเราจะออกแอปพลิเคชันอะไรก็แล้วแต่นะสมมุติผมปิดแอปทิ้งไปนะ ปิดทิ้งไปหมดเลย นะครับ ค่ามันก็ยังจะอยู่เหมือนเดิมนะครับมันจะเปิดอะไรไว้กันนักกันหนาเนี่ยนะโอเคทีนี้ เข้าไปแอปเหมือนเดิม ปุ๊บ ไม่ว่าเราจะปิดเครื่องโทรศัพท์มันก็ไม่เกี่ยวแล้วนะเพราะว่าเราบันทึกค่าเข้าไว้ในระบบแล้วนะครับทีนี้กลับไปเจ้า ATS ตัวเดิมเรานะครับเข้าไปดูการตั้งเวลาที่เซตไว้ นี่เห็นไหมค่าที่เราเซตไว้มันก็ยังอยู่นะครับไอตัวติ่งฟ้าๆตรงนี้ นะครับคือเปิดให้มัน ทำงานนะครับถ้าเราจะปิดฟังก์ชันที่เราตั้งไว้แล้วไม่อยากได้ตรงนี้แล้วเราลบออกก็ได้หรือเราจะปิดนี่ ปิดตรงนี้เห็นไหมจากสีฟ้ากลายเป็นสีเทาแบบนี้อันนี้คือปิดฟังก์ชันที่เราได้ตั้งไว้เมื่อกี้นะครับถ้าเราอยากจะเปิดเราก็แตะไปอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะเปิดฟังก์ชันที่เราตั้งไว้นะครับทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์ 4 ทุ่มมันจะเปิดก็คือสลับมาฝั่ง A นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะสั่งปิดล่ะเราบวกไปอีก ไทม์ไลน์หนึ่งนะครับ กดบวกเพิ่มไปนะครับกดบวกเพิ่มเงื่อนไขไปนะทีนี้สมมุติแล้วกันนะครับ เอาเป็นเวลา8โมง นะเลข8อยู่ไหนนี่นะครับ8โมงตรง8โมง0นาทีนะครับ ทำซ้ำไหมนะครับเดิมทีมันอยู่ครั้งเดียวเราก็ทำซ้ำจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับจันทร์ถึงศุกร์ บันทึกนะครับทีนี้จันทร์ถึงศุกร์เวลา8โมงให้มันทำอะไรให้มันปิดนะครับนี่ก็เลื่อนสถานะเป็นปิดแล้วก็บันทึกแล้วก็บันทึกไปอีกทีหนึ่ง ปุ๊บนี่เห็นไหมมันก็จะมี2เงื่อนไขแล้วนะครับนี่มาดูเงื่อนไขกันนะครับ เงื่อนไข มันสลับกันได้มันไม่เกี่ยวกับว่ามันอยู่ไหนนะครับอย่างกรณีนี้เห็นไหม4ทุ่มนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา4ทุ่มมันจะเปิดนะครับเงื่อนไขการเปิดก็คือสลับมาฝั่ง A นะครับทีนี้ จาก4ทุ่มไปจนถึงตอนเช้าอีกวันหนึ่ง8โมงนะครับ8โมงวันจันทร์ถึงวันศุกร์เราตั้งเงื่อนไขให้มันปิดนี่เห็นไหมเห็นติ่งตรงนี้ไหม คำว่าปิดนะครับเมื่อถึงเวลา8โมงปุ๊บนะครับคำว่าปิดนะครับคำว่าปิดในที่นี้คืออะไรจาก A มันก็จะสลับมาฝั่ง B นั่นเองนะครับอันนี้คือเงื่อนไขการเปิดการปิดการสลับตามลูปเวลาที่เราต้องการจะตั้งนั่นเองนะครับอย่างที่เห็นมันสามารถตั้งได้หมดเลยนะครับทั้งวันทั้งเวลาตามแต่เราสะดวกนะครับเดี๋ยวตอนนี้มันอยู่ฝั่ง A นะครับเดี๋ยวผมจะ แสดงตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันจะตั้งเงื่อนไขให้ตอนนี้นะครับ 3 ทุ่ม 47เดี๋ยวผมจะตั้งเป็น 3 ทุ่ม 49นะ 3 ทุ่ม 49จะตั้งให้มันปิด วันนี้วันอะไร จำไม่ได้นะเดี๋ยวตั้งทุกวันไปเลยนะ จำวันไม่ได้นะเงื่อนไขก็คือสั่งให้มันปิด บันทึกปุ๊บ นี่บันทึกเงื่อนไขลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเวลานับมาจนถึง 3 ทุ่ม 49 เมื่อไหร่คำสั่งคือปิด ปิดก็คือมันจะสลับมาฝั่ง B เดี๋ยวเรามาดูกันมันจะสลับตามเงื่อนไขไหมนะครับ เพื่อความชัวร์นะออกจากแอปไปเลยนะ ปุ๊บ นี่ปิดทิ้งไปเลยนะครับปิดแอปทิ้งไปเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ ดูเวลาตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงหัวมุมนะ เมื่อมันเป็น 49 3ทุ่ม49 มันจะต้องสลับมาฝั่ง B นะครับ ดูว่าจะสลับไหม แม่เวลานาทีหนึ่งนี่มันนานจังนะ นี่มาแล้วเห็นไหม 49 นะครับ3ทุ่ม49 สลับมาตามคำสั่งลูปเวลาที่เราตั้งไว้แบบเป๊ะๆเลยเห็นไหม สะดวกสบายนะครับนะใครหลายคนบอกว่าไม่ต้องการแอปนี่ถ้าได้ใช้แล้วจะติดใจนะ โอเคทีนี้ เราก็ยังนะครับถึงแม้เราจะตั้งเงื่อนไขไว้แต่เราก็ยังสลับผ่านแอปพลิเคชันได้เหมือนเดิมนะครับมันจะไม่เกี่ยวกับเงื่อนไขที่เราตั้งไว้นะตอนนี้มันมา B เราก็เด้งมันกลับไป A ได้เหมือนเดิมเด้งกลับไปเด้งกลับมานะครับได้ตลอดนะครับ พอถึงเวลาตามเงื่อนไขที่เราตั้งไว้มันก็จะทำงานตามเงื่อนไขที่เราตั้งไว้อยู่ดี เห็นไหม ในที่นี้ผมจะขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับอันนี้แสดงเป็นตัวอย่างเฉยๆ นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานฟังก์ชันเสริมของ ATS ที่สามารถ ตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับก็จะมีประโยชน์มากสำหรับคนที่ใช้ หม้อมิเตอร์มากกว่า 1 หม้อนะครับก็คือคนที่มีหม้อ TOU อะไรประมาณนั้นสามารถตั้งลูปเวลาได้ว่าเราจะดึงหม้อ TOU มาใช้กี่โมงถึงกี่โมงหม้อธรรมดามาใช้กี่โมงถึงกี่โมงอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับใครดูคลิปนี้อยู่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ของตัวเองได้หรือว่าสำหรับคนที่ซื้อชุด ATS ผมไปก็เอาไปตั้งค่าตามได้นะครับ